ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ FZFI และ FZS Fi เวอร์ชัน 3.0 ปี 2022 ครับ ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา มันคือ sport naked ที่ออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งาน ดีไซน์ มีความบึกบึน แข็งแกร่ง ตามสไตล์นิยมของคนอินเดียครับ โดย FZFI นั้นวางราคาอยู่ที่ 109,900 รูปี คิดเป็นเงินไทย 47,000 บาท ส่วนรุ่น FZS Fi วางราคาอยู่ที่ 115,900 รูปี คิดเป็นเงินไทย 49,500 บาท โดยในปี 2022 นี้มีการเพิ่มรุ่นพิเศษเข้าไปก็คือ FZS Fi Deluxe เปิดราคาอยู่ที่ 118,900 รูปี คิดเป็นเงินไทย 50,850 บาทครับ มีการเพิ่มเติมออปชั่นพิเศษเข้าไปก็คือ ไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็นแบบ LED โลโก้ชื่อรุ่นเป็น emblem 3D ให้ความสวยงาม รวมถึงวงล้อสีทองที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มาจากความต้องการของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทำให้ Yamaha ต้องมีการเพิ่มรุ่นพิเศษเข้าไป ก็คือรุ่น Deluxe นี้เองครับ ตลาดมอเตอร์ไซค์ที่อินเดียนั้น มีความต้องการสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มียอดขายที่สูงกว่าประเทศจีน มีหลากหลายรูปแบบ ทั้ง sport full fairing ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก sport naked ก็มีเหมือนกัน สกูตเตอร์มีทุกรูปแบบครับสำหรับ FZFI นั้น มันคือ sport naked ที่ออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งาน เครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 149 ซีซี ให้พลังสูงสุด 12.4 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 13.3 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้าแรงบิดนั้นจะน้อยกว่า MT-15 ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 2 วาล์วไม่มีหม้อน้ำ เน้นแรงบิดในรอบต่ำ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ให้ความประหยัดอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร รุ่นนี้มี 5 เกียร์ ถังน้ำมันจุ 13 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 135 กิโลกรัม เบาะนั่งสูง 790 มิลลิเมตรครับ มีการปรับปรุงเบาะนั่งคนซ้อน ให้หนาขึ้น กว้างขึ้น รุ่นใหม่นี้มีการออกแบบ Side Stand Switch ซึ่งก็หมายถึงสวิตช์ดับเครื่องยนต์ที่ขาตั้งข้าง และมีการเชื่อมต่อกับมือถือด้วยบลูทูธกับ Yamaha Motorcycle Connect X ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ธรรมดา ช็อคอัพหลังเดี่ยว ปรับได้ 7 ระดับ ดิสเบรกหน้าเป็นของ ByBre 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 282 มิลลิเมตร พร้อม ABS ของ Bosch 1 Channel ดิสเบรกหลังขนาดจาน 220 มิลลิเมตร ยางหน้า 100/80 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 140/60 ขอบ 17 นิ้ว ในภาพรวมแล้วมันคือสปอร์ตพื้นฐานที่เน้นการใช้งาน ถ้าเปรียบเทียบกับ MT-15 ที่มีความทันสมัย แหลมคม โฉบเฉี่ยว กับเครื่องยนต์ที่มีความจี๊ดจ๊าดมากกว่า และก็แน่นอนครับว่า เมื่อมันคือสปอร์ตพื้นฐาน ราคาของมันต้องถูกเพื่อเน้นการใช้งาน สุดท้ายนี้หลายคนที่มีคำถามอยู่ในใจ ผมบอกเลยครับว่า รุ่นนี้ไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน ผมนำมาลงให้ชมกันก็เป็นเพราะว่า อยากเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยกับที่อินเดียเท่านั้นครับ